ซินแสเข่งหมอดูเข็มทิศทองคำผ่าดวงวิกฤตเปิดดวงชี้ชะตาโหราศาสตร์จีนโหงวเฮ้งและรหัสเลขมงคลตำราทักษาโบราณวิเคราะห์ผ่าดวงเลขประจำตัวผู้สมัครชิงตำแหน่งเลือกตั้งผู้ว่ากทมใครดวงดีเลขดีใครดวงตกเลขร้ายและดวงชะตาคัดผู้สมัคร7ชีวิตใครจะครองตำแหน่งผู้ว่ากทม22 พฤษภาคมนี้รู้กัน เบอร์1นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรพรรคก้าวไกลดวงชะตาอุปสรรคขัดแย้งเป็นศัตรูคิ้วโก่งพานหาเรื่องวุ่นวายสร้างปัญหาหมายเลข1ดาวอาทิตย์ใฝ่ฝันทะเยอทะยานไม่ชอบเป็นรองใครใช้ความคิดตนเองเหนือผู้อื่นเบอร์3นายสกลธีภัททิยกุลพรรคอิสระดวงชะตาอุปสรรคทำดีกลับเป็นผลร้ายตอบกลับขัดแย้งโง่เฮงชอบเครียดมักคิดอะไรล่วงหน้าฉกฉวยโอกาสหมายเลข3ดาวอังคารเลขร้ายตามหลักโหราศาสตร์ดาวอิทธิฤทธิ์ตัวคาดให้ร้ายไม่สมหวัง เบอร์4นายสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์พรรคประชาธิปัตย์ดวงชะตามีความพยายามอดทนมีความอดทนตั้งใจอยากทำอะไรให้สำเร็จใจใหญ่มีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามไม่ยอมคนหมายเลข4ดาวพุธอิทธิพลเลข4ตัวแทนแห่งมันสมองปฏิภาณไหวพริบถือเป็นเลขมงคลสำเร็จสมหวังในกิจการเบอร์6พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองพรรคอิสระดวงชะตาใจอ่อนใจดีมีครูบาอาจารย์อยู่ในตัวโง่เฮงดีมีความเป็นผู้นำไม่ยอมคนรักครอบครัวหมายเลข6ดาวศุกร์ดาวแห่งศิลปะดาวแห่งความรักรักความยุติธรรมแต่กำลังไม่มั่นคง เบอร์7นางรสนาโตสิตระกูลพรรคอิสระดวงชะตาตกดวงอุปสรรคเป็นศัตรูทำดีกลับเป็นผลร้ายตอบกลับโง่เฮงพูดจาตรงบอกถึงความรุนแรงก้าวร้าวหมายเลข7ดาวเสาร์เป็นดาวประธานอิทธิฤทธิ์หมายถึงทุกข์โทษความล่าช้ายืดเยื้อทุกระทม หมายเลข 8 นายชัชชาติสิทธิพันธ์ พรรคอิสระ ดวงชะตาปีเสริม สมพงษ์เกื้อกูลสนับสนุนให้สำเร็จ โง่เฮงต้งฉิน กล้าเยี่ยงกวนอู สู้ไม่ถอย ซื่อสัตย์โง่เฮงดี ดื้อรั้น อยากรู้อยากเห็น มีความคิดของตนเองเป็นที่ตั้ง หมายเลข 8 คนจีนมักถือว่าเป็นเลขมงคล เป็นเลขแห่งความสำเร็จแต่หมายเลข 8 ตกดาวราหู ถูกใส่ร้ายป้ายสี กลั่นแกล้งให้ไม่สมหวัง แต่ได้ดวงชะตาเสริม เบอร์ 11 นาวาอากาศตรีสิทธาธิวารี พรรคไทยสร้างไทย ดวงชะตาทำอะไรเพื่อคนอื่น และมักจะถูกเอาเปรียบ โง่เฮงซีดไม่มีสง่าราศี ตกดวงตกอับหมายเลข 11 ตกดวงชะตาอ่อนนอกแข็งใน ภายนอกดูนุ่มนวล อำพรางส่วนลึก ตกเลขไม่สมหวัง
คู่แข่งคู่สำคัญในการชิงเก้าอี้ผู้ว่ากทม ในจำนวน 31 คน ก็คงต้องตัดออกนะครับ เน้นมากๆที่สุดเลยเนี่ย ก็น่าจะอยู่เพียง2ท่านเท่านั้นเอง ก็คือหมายเลข 4 ดร.สุชัชวี ซึ่งในปี 2565 นั้นถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นปีเสริม แต่ก็ถือว่าเป็นผู้ที่โชคดี ได้เลขที่เป็นมงคลก็คือหมายเลข 4 ได้ดาวเกตเข้ามาเกื้อหนุน ส่งเสริมให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ และถ้าหากว่าได้มีโอกาสมีพรรคประชาธิปัตย์มาพยายามผลักดัน เพื่อที่จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จมากขึ้น โอกาสที่จะได้รับตำแหน่งผู้ว่ากทมนั้นมีโอกาสมากที่สุดถึง 80% ส่วนทางด้านคุณชัชชาติหมายเลข 8 ตามหลักของโหราศาสตร์จีนแล้ว ในดวงชะตาของคุณชัชชาตินั้นถือว่าเป็นปีแห่งมงคล เป็นปีที่จะส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่และการงาน แต่บังเอิญว่าจับได้หมายเลข 8 ตามหลักของโหราศาสตร์จีนแล้ว ถือว่าเป็นเลขแห่งมงคล แต่ถ้าตามหลักของโหราศาสตร์ไทยแล้ว ถือว่าเป็นดาวแห่งอุปสรรค ที่จะก่อให้เกิดปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้น ก่อให้เกิดความไม่ไว้วางใจเป็นศัตรู ระวังจากบุคคลที่ไม่หวังดี ยุแย่สร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในดวงชะตาของคุณชัชชาตินั้น ความจริงแล้วในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก่อนจับหมายเลข ถือว่าเป็นผู้ที่มีโอกาสที่จะขึ้นตำแหน่งผู้ว่ากทมได้มากที่สุด แต่เวลานี้เปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับนั้นอาจจะลดลงมา เหลืออยู่ประมาณ 70% หรือ 60% ก็คงต้องจับตากันดูนะครับว่าในวันเลือกตั้งนั้นในดวงชะตาของใครนะครับ ระหว่างดร.สุชัชวีกับคุณชัชชาตินั้น ใครที่จะมีดาวที่เด่นมากกว่า และส่งผลให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ
ติดตามข่าวจาก BANGKOK HOT NEWS แล้วอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆจากเรานะคะ ขอบคุณค่ะ